4 คำพูดติดปากที่คุณต้องมี ถ้าคุณอยากจะสำเร็จในทุกๆเรื่อง วันนี้หลายคนอยากจะสำเร็จแต่ไม่สำเร็จ เพราะว่าเขามีคำพูดติดปาก หรือคำพูดที่ใช้โปรแกรมตัวเขาเองว่าเขาทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เช่น ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่สวย ฉันไม่หล่อ ฉันไม่คู่ควร คำพูดเหล่านี้เมื่อคุณพูดติดปากเป็นประจำ มันจะเป็นการโปรแกรมจิตของคุณ โปรแกรมตัวคุณให้คุณเชื่อว่าคุณทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำอะไรก็สำเร็จ ครูมีคำพูด 4 คำที่จะทำให้คุณโปรแกรมตัวเองเป็นคนใหม่ทำให้คุณทำอะไรก็สำเร็จ ดังนั้นให้คุณมีคำพูด 4 คำนี้ติดปากคุณไว้ตลอดเวลา แล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำอะไรก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ 1 คือ ฉันดีพอ 2 ฉันเป็นคนเก่ง 3 ฉันทำได้ 4 ฉันคู่ควร ให้คุณพูดกับตัวเองอย่างนี้ทุกวันก่อนที่คุณจะเริ่มทำอะไร หรือถ้าคุณคิดว่าคุณจะทำอะไรให้คุณพูด 4 คำนี้ทุกวัน มันจะเป็นการโปรแกรมตัวคุณใหม่ทำให้คุณเชื่อว่าคุณเป็นคนนั้นได้ คุณทำสิ่งนั้นได้ คุณสำเร็จได้ และที่สำคัญคือ คุณดีพอ คุณคู่ควรกับมัน ดังนั้นเอา 4 คำพูดนี้พูดเป็นประจำก่อนที่คุณจะลงมือทำอะไร มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำอะไรก็สำเร็จ และจะเปลี่ยนชีวิตคุณและทำให้คุณรวยได้